สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องเส้นขนานนะครับ เบื้องต้น หนึ่งขีดสาม นะครับ ตอนนี้ หนึ่งขีดสาม ในวันนี้ครับเสนอการให้เหตุผลทางเรขาคณิต การให้เหตุผลทางเรขาคณิตเกี่ยวกับเส้นขนาน รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่ง ถึงม สาม ข้อหนึ่ง จากรูปภาพที่กำหนดให้นะครับ จงพิสูจน์หาค่าตัวแปรนะครับจากรูปภาพนี้ครับหาค่าตัวแปรมีนะครับ มีแกมมา เบต้าและอัลฟาตัวแปรสามตัวนะแกมมาเบต้า แล้วก็อัลฟานะครับให้เส้นขนานมาเส้นขนาน เอ ซี ขนานกับเส้นขนาน บี เอ็ม นะครับโดยที่ ซี บี เป็นเส้นตัดนะครับอ่าเราเริ่มครับกูใช้เรื่องสามเหลี่ยมก่อนง่ายดีครับมุมในสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกครับเพราะสมมติว่ามุม C บวกมุม A บวกมุมแกมมาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราจะได้เลยครับนี่ครับ มุมแกมมาบวกมุมหกสิบห้าองศาบวกมุมแปดสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหตุผลขนาดของมุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่าเราก็แก้สมการหาแกมมาครับย้ายแปดสิบมาฝั่งนี้เป็นลบถูกครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยย้ายหกสิบห้ามาเป็นลบหนึ่งร้อยลบหกสิบห้าเหลือสามสิบห้าองศาก็สมมติว่ามุมแกมมาครับสามสิบห้าองศานั่นเองเหตุผลก็คือแก้สมการหาค่า y นะครับ ไปที่สองครับ เห็นไหมครับอันนี้คือเส้นขนานถูกครับเส้นขนานอันนี้คือเส้นตัดมุมแย้งที่เกิดขึ้นต้องมีขนาดเท่ากันนี่ครับมุมแย้ง นะครับนี่ครับ ก็สมมติว่ามุมเบต้านะครับแปดสิบองศาเอง โอเคครับต่อไปที่สามครับหามุมแกมมาอันนี้คือเส้นขนานถูกไหมครับเส้นขนานมองเส้นตัด เอ อี ครับ เอ อี เส้นตัดนะเอาเส้นนี้ครับ ก็แสดงว่ามุมภายในนี่ครับมุมภายใน มุมภายนอก บนข้างเดียวตรงข้ามของเส้นตัดย่อมมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับ นี่คือมุมภายใน มุมภายนอก ถูกไหมครับ ทันไหมครับเส้นตัด เอ อี นะครับเส้นตัด เอ อี มุมภายในหกสิบห้าองศาเท่ากับมุม อัลฟา ถูกไหมครับสรุปว่าคำตอบที่ได้คือ นี่ครับ อัลฟาเท่ากับหกสิบห้าองศานะฮะเหตุผลก็นี่ครับมุมภายในภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบน ข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน ก็สรุปได้สามมุมครับ แกมมาได้สามสิบห้าองศาเบต้าได้แปดสิบองศาแล้วก็อัลฟาได้หกสิบห้าองศาต่อครับจากรูปภาพที่กำหนดให้จงพิสูจน์หาค่าตัวแปรนะครับ ให้มุม A ตรงนี้ครับมีขนาดอัลฟานะครับ มุม C มีขนาดสองอัลฟานะครับเขาได้ให้เส้นขนานมาสองคู่เส้นขนาน เอ ซี กับเส้นขนาน บี เอ็ม นะครับแล้วเส้นขนานคู่ที่สองคือ เอ บี กับ ซี เอ็ม นะครับ เราใช้หลักการของเส้นขนานครับมุม ภายในบนข้างเดียวกันนะฮะมุมนี้ครับมุมนี้ครับ ภายในบนข้างเดียวกันข้าง เอ ซี ครับนี่ครับ ครับมุมภายในบนข้างเดียวกันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มุมนี้กับมุมนี้บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราก็มาใช้ได้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ มุมภายในบนข้างเดียวเส้นตัดต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างนี้ครับตรงนี้ครับ นะครับบวกได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเรามาเปรียบเทียบนะครับ นี่คือเส้นตัดถูกไหมนี่คือเส้นตัด เราจะได้อย่างนี้ครับ เอ บี ซี เอ็ม ขนานกันและ เอ ซี เป็นเส้นตัดนะ เอ บี กับ ซี เอ็ม เป็นเส้นขนานนะครับแล้วมีเส้นตัด เอ ซี นะครับเราจะได้ อัลฟาบวกสองอัลฟาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหตุผลก็มุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับของเส้นตัดรวมในหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ต่อไปหนึ่งอัลฟาบวกสองอัลฟาได้สามอัลฟาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ให้อัลฟาเดียวมีค่าหกสิบองศาถูกไหมครับอ่า เราก็ได้คำตอบมานะครับ อันสองอัลฟาก็มีค่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาตอนนี้เป็นหกสิบอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคไหมครับได้นะครับ รูปภาพที่กำหนดให้จงพิสูจน์หาค่าตัวแปรนะครับหาค่าตัวแปรนะครับ ให้มุมมาครับมุมนี้มุม D ตรงนี้คือนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศามุมนี้ สอง เอ็กซ์ มุมนี้ สาม เอ็กซ์ บวกห้าสิบองศานะครับ หาค่าตัวแปรออกมานะครับเราก็เริ่มนะครับนักเรียนสังเกตไหมเส้นขนานครับ เอ ซี เส้นขนาน A ตัวนี้ เอ ดี นะครับ เอ ดี นะครับ แล้วเส้นขนาน บี ซี อันนี้ขนานกันนะครับเส้นตัดคือ บี ดี เป็นเส้นตัดนี่คือเส้นตัดนะครับ ให้สังเกตมุมภายในภายนอกครับนี่คือมุมภายนอก ครับมุมภายในนี่ครับมุมภายใน ครับ ต้องมีขนาดเท่ากัน เห็นไหมครับ มุมภายนอกมุมภายในบน บนตรงข้ามข้างเดียวของเส้นตัดนะครับตรงข้ามคือตรงข้ามอย่างนี้ครับตรงข้ามนะครับ บนข้างเดียวเส้นตัดทางขวานะครับก็แสดงว่ามุมเนี้ย สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศาเท่ากับมุมเนี้ยมุม ซี บี ดี มีขนาด สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศาเช่นกันนะครับอ่าดูเหตุผลครับ ซี บี ดี ซี บี ดี รูปนี้ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศาเหตุผลมุมภายในภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน ทันนะครับต่อไปครูแยกย่อยครับมุม ซี บี ดี แยกด้วยสองมุมครับมุม ซี บี เอ นะครับ นี่ครับ มุม ซี บี เอ ซี บี เอ แล้วก็ เอ บี ดี นะครับสองมุมนี้เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศาตอนนี้ทันนะครับแตกเป็นสองมุมนะครับที่มีสองมุม คำมุม เอ บี ดี เอ บี ดี มุมนี้ต้องมีขนาดสิบองศา ส่วนมุมนี้ มุม เอ บี ซี เอ บี ซี โจทย์ให้มา สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับมันเท่ากับตรงนี้ถูกไหมครับเท่ากันตอนนี้ต้องกลางสิบองศานะครับโอเคนะ อ่าต่อไปครับ ครูใช้มุมชิดสามมุมรวมกันนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกห้าสิบองศาบวกมุมนี้สิบองศาแล้วบวกมุมนี้ สอง เอ็กซ์ องศาหรือจะเขียนว่า สาม เอ็กซ์ บวกห้าสิบองศาบวก สอง เอ็กซ์ บวกสิบองศาได้ก็ได้ครับ โอเคครับมุมชิดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อันต่อไป สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ ห้า เอ็กซ์ องศา นะครับห้าสิบ บวกสิบ ได้หกสิบองศาย้ายหกสิบองศามาฝั่งนี้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าหารหนึ่งร้อยยี่สิบคำตอบได้อ่านี่ก่อนช้าครับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ ห้า เอ็กซ์ องศานะ ห้าสิบ บวก บวกสิบให้หกสิบย้ายหกสิบมาทางนี้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเอาห้าไปหารเลยครับ ได้ยี่สิบสี่องศาก็สรุปว่า x มีค่ายี่สิบสี่องศานั่นเองโอเคไหมครับภาพนี้หนุนให้นะครับจงพิสูจน์หาค่าตัวแปรครับให้ภาพนี้มาครับให้นักเรียนสังเกตว่ามีเส้นขนาน เอ บี ถ้าต่อเต็มนะเส้นขนาน ซี ดี ขนานกันและมีเส้นตัดสองเส้นนะครับเส้นตัด เอ ซี เส้นตัด บี ซี คุณดูด้านขวามือก่อนนะครับ ถ้าคุณต่อเส้นนะครับ ให้มันเต็มรูปแบบนะครับนี่ครับเส้นขนาน เอ บี เส้นขนาน ซี ดี เส้นตัด บี ดี เส้นตัดนะ สังเกตมุมภายในถูกไหมครับบนค่าเดียวเส้นตัด นะครับเจ็ดสิบองศาบวก ห้า องศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราหลักการนี้มาใช้ครับเราจะได้ เห็นไหมครับ ห้า เอ็กซ์ องศาบวกเจ็ดสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับย้ายเจ็ดสิบองศามาฝั่งนี้เหลือหนึ่งร้อยสิบนะครับเอาห้าไปหารหนึ่งร้อยสิบนะครับ ให้มุม x กลางยี่สิบสององศาทันนะครับย้ายเจ็ดสิบมาฝั่งนี้หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบเหลือหนึ่งร้อยสิบ ห้าหารหนึ่งร้อยสิบได้ยี่สิบสองนั่นเองตรงนี้ทันครับไม่งงนะครับต่อไปครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ใช้หลักการมุมแย้งครับนี่นี่คือเส้นขนานนะครับนี่คือเส้นตัด เอ ซี มุมแย้งตรงนี้ครับ นี่ได้ครับ นี่ครับ มุมแย้งนะครับ สาม เอ็กซ์ อันนี้ตรงกลาง สาม เอ็กซ์ ต่อไปก็เอา สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ได้หนึ่งร้อยแปดสิบคือมุมประชิดหรือมุมตรงนั่นเองครับเอามาใช้นะครับอ่าแล้วก็เริ่มครับ นี่ครับ สาม y สอง วาย นะครับ สอง วาย บวก สาม เอ็กซ์ นะครับรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับองศาตรงนี้ไม่งงนะครับตรงแย้งก่อนมุมนี้ สาม เอ็กซ์ มุมนี้ต้อง สาม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ต่อไปครับ แทนค่า แทนค่ามุม x จากข้อสองลงไปนะครับ x มีค่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณสามได้หกสิบหก ทันไหมครับเป็นหกสิบหกนะครับได้หกสิบหกมาฝั่งนี้เป็นลบ หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบหก แล้วสองไปหารคำตอบคัดได้คือ y เท่ากับห้าสิบเจ็ดองศา ทันครับไม่งงนะฮะ การแก้สมการย้ายหกสิบหกเป็นลบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบหก แล้วเอาสองไปหารหันมุม y มีค่ากับห้าสิบเจ็ดองศา ครับจากรูปภาพนะครับให้หามุม x นะครับมีขนาดกี่องศานะครับเราให้หลักการพิสูจน์นะครับ อ่า สังเกต เอ ดี เส้นขนาน เอ ดี เส้นขนาน บี ซี ขนานกันครับมีเส้นตัดครับมีเส้นตัด เอ บี เส้นตัด เอ ซี ครูใช้เส้นตัด เอ ซี แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นหลักนะครับเส้นตัดนี้นะ เอ ซี นะ ตัดนะ มุมแย้งที่เกิดขึ้นต้องมีขนาดเท่ากันตรงนี้ถูกไหมครับนี่คือมุมแย้งนะครับมุมแย้ง ถูกไหมครับมุมแย้งนะ มีขนาดกันนะได้หนึ่งร้อยนะครับอ่า เราก็ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นได้นี่หนึ่งร้อยถูกไหมครับเราก็หามุมที่ต่อได้ครับ มุมที่ต่อ ตัวนี้คือมุมประชิดและมุมตรงรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพอได้มุมนี้ปั๊บสามมุมนี้บวกบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราได้ค่ามุม x นั่นเองอ่าดูเริ่มต้นครับ เอ ซี บี เอ ซี บี มุมนี้ครับห่างร้อยองศาเพราะมุมแยกมีขนาดเท่ากันนะครับ เส้นตัด เอ ซี นะครับต่อไปครับ ตรงนี้ครับ A B C นี่ครับสองขีดนะบวกมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบมุมประชิดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้มุมตรงนะมุมประชิดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อ่าหาค่ามุม เอ บี ซี ย้ายหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาจากบวกเป็นลบ ให้มุม เอ บี ซี เท่ากับสี่สิบห้าองศา โอเคนะครับตรงนี้ได้สี่สิบห้าองศา ตรงนี้ได้หนึ่งร้อยองศา สองนี้บวกกันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านั้นมุม x ก็ได้เท่าไหร่ครับสามสิบห้าองศานะครับแล้วก็เริ่มครับนี่ฮะ มุม เอ บี ซี บวกมุม เอ ซี บี บวกมุม x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผมเขียนสามมุมนี้ก่อนนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอาแทนค่าไปครับ เอ บี ซี ได้สี่สิบห้า เอ ซี บี ได้หนึ่งร้อยแทนลงไปครับ นี่ครับ สี่สิบห้าองศาบวกหนึ่งร้อยองศาได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าย้ายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าฝั่งนี้เป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าให้มุม x ตอบสามสิบห้าองศา นี่ครับ โอเคนะครับนี่ครับถ้าใช้เรื่องสามเหลี่ยมนะครับในการต่อด้านใดหนึ่งสามเหลี่ยมไปนะครับ อ่าผมวาดรูปก่อนนะครับ อันนี้จุด C อันนี้จุด B อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา อันนี้จดให้มานะครับ อันนี้มุม x ตรงนี้เราได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย เราทราบว่ามุมภาย ถ้าต่อด้านใดหนึ่งสามเหลี่ยมไปมุมภายนอกที่เกิดขึ้นมุมนี้ครับเท่ากับ ผลบวกมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดตรงนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มุมประชิดนะครับไม่เอานะครับเอาผลบวกมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดบวกกันนะครับจะเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานี่คือมุมภายนอกนอกสามเหลี่ยมนะครับเท่ากับมุมภายในที่ไม่ใช่มุมชิดของสามเหลี่ยมบวกกันครับก็คือมุม x บวกมุมหนึ่งร้อยองศานี่ครับ เห็นไหมครับ ย้ายหนึ่งร้อยไปจากบวกเป็นลบหันมุม x ได้สามสิบห้าองศาเห็นครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นอยู่ที่การมุมมองในการใช้ครับ ใช้วิธีไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ฐานนะครับมุมภายนอกที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่มุมภายในนะครับ มุมภายนอกเท่ากับผลบวกมุมภายในนะครับที่ไม่ใช่มุมประชิดมุมนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้มุมชิดไม่เอานะครับเอามุม x กับมุมหนึ่งร้อยบวกกันเท่ากับมุมภายนอกอันนี้ครับ โอเคนะครับหกครับ หาค่าตัวแปรนะครับอ่าข้อนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถเรานะในนักเรียนสังเกตมุมตรงข้ามครับ มุมนี้ x บวกสิบห้าองศาตรงข้ามมุม สาม วาย บวก y นี่ได้ สี่ วาย ตรงนี้บวกกันได้ สี่ วาย เลยครับ ตรงนี้ครับ เป็น สี่ วาย เลยครับ ทันนะครับ สี่ วาย นะฮะสามเขาพูดง่ายว่า x บวกสิบห้าองศาเท่ากับ สี่ วาย องศานะครับ ต่อไปครับไงต่อครับ มุมนี้ก็ตรงข้ามครับเห็นไหมครับ กับมุมนี้ อันนี้ก็กลางเท่าไหร่ครับ สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้า นี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ตรงข้ามครับแล้วสองนี่บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับอ่ะแต่เราดูวิธีคิดก็จะได้ง่ายขึ้นครับครูเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกครับ x บวกสิบห้าองศาเท่ากับ สี่ วาย นี่ครับ x บวกสิบห้าองศาเท่ากับ สี่ วาย เส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามย่อมมีขนาดเท่ากันนะครับ สาม วาย บวก y ได้ สี่ วาย นะครับอ่ะครูเก็บไว้ก่อนครับต่อไปครับ เอา สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้าองศา นี่ครับ สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้าองศา บวก สี่ วาย นี่ครับบวก สี่ วาย นี่ครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือ มุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ นี่ครับมุมภายในก็คือตรงนี้ครับ สี่ วาย แล้วก็ตรงนี้ครับ สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้า ตรงนี้มันตรงข้ามกันต้องเท่ากันตรงนี้ตรงนี้ตรงข้ามกันนะครับ อ่าเราก็ได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้าองศาบวก สี่ วาย องศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ ต่อไปครับ จากข้อสองนะครับแทนค่า สี่ วาย ไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แทนค่า สี่ วาย ด้วยนะครับ x บวกสิบห้าองศา x บวกสิบห้าองศา เห็นไหมครับจากข้อสองนะแทนค่า สี่ วาย ด้วย x บวกสิบห้าองศาไปนะครับไม่งงนะครับ เปลี่ยน สี่ วาย เป็น x บวกสิบห้านะครับแทนลงไปนะฮะ ต่อไป สาม เอ็กซ์ บวก x ได้ สี่ เอ็กซ์ อันนี้ สาม เอ็กซ์ บวก x ได้ สี่ เอ็กซ์ เอาโอเคช้าครับตรงนี้นะได้ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกอะไรครับ ยี่สิบห้าบวกสิบห้าได้สี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ครูไม่เขียนองศานะครับเขียนอย่างนี้กัน ต่อไป สี่ เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ทำไหมครับ พัน x เดียวเอาสี่ไปหารหนึ่งร้อยสี่สิบได้สามสิบห้านั่นเอง ทันครับ x เท่ากับสามสิบห้าองศาไม่งงนะสี่หารหนึ่งร้อยสี่สิบได้สามสิบห้าองศา อ่าเมื่อได้ค่า x แล้วก็ได้ค่า x ก็แทนลงในสมการนะครับเพื่อหาค่า y ตัวครับแทนสมการที่หนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ ขุดจากสมการที่หนึ่งนะครับข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งแทนค่า y ไป y เราได้ x เราได้สามสิบห้าเพื่อหาค่า y นะครับ x เป็นสามสิบห้า สาม สามสิบห้าบวกสิบห้าได้ห้าสิบ ทันไหมครับได้ห้าสิบเอาสี่ไปหารห้าสิบได้ สิบสองจุดห้า องศาเพราะมุม y ตอบ สิบสองจุดห้า องศาค่า y นะครับทันไหมครับมาจากอะไรครับ สิบสองจุดห้า ก็เกิดจากเอาห้าสิบตั้งหารที่สี่นั่นเอง โอเคครับสุดท้ายคำตอบ x บวก y นะครับ x ได้สามสิบห้าองศา y ได้ สิบสองจุดห้า องศาบวกกันเป็นสี่สิบเจ็ดองศา โอเคนะครับนี่คือคำตอบนั่นเอง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ